ครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ งานเดิมๆนะครับ นานๆจะได้เห็นนะครับ Volvo 940 คันนี้ ก็ เจ้าของรถนะครับ ดูแลได้ดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นระบบ K-Jet นะครับ ยังใช้น้ำมันล้วนๆอยู่เลยนะครับ เป็นระบบที่ หาดูได้ยากนะครับ ว่ายังใช้งานได้จริงอยู่หรือไม่นะครับ นี่ฮะ ก็ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาก็คือมา ทำระบบแอร์นะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ ทำระบบแอร์ ให้มันเย็นนะครับ แล้วก็ปั๊มติ๊ก นะครับ ปั๊มติ๊กใต้ท้องมันดังนะครับ หอนงอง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 นะฮะ รุ่นนี้เขาจะมีปั๊มติ๊กอยู่ 2 ตัวนะครับ คือ low pressure กับ high pressure นะครับ ตัว low pressure นี้ จะอยู่ในถังนะครับ อยู่ในถังเลย ซึ่งอยู่ในถังเนี่ย นะครับ เราต้องเปิด ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนสักหนึ่งตัว เพราะตัว low pressure นี่จะเป็นตัวส่งนะครับ ส่งออกไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วให้ตัวอยู่ที่อยู่ใต้ท้อง ซึ่งอยู่ใต้ท้องนี่เขาจะอยู่กลางตัวรถเนี่ย นู่นฮะ อยู่กลางตัวรถเลย ค่อนข้างจะข้างหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ใต้ที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ อยู่ประมาณนี้เลย นะครับ ซึ่งมันท่อยาวมันก็ไกลมันก็ดูดไม่ขึ้น มันก็จะดังงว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 งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้องใช้ตัวช่วย นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านมาจาก ฝั่งทางนู้นนะครับ ย้ายฝั่งมานะครับ จากสมุทรปราการมานี่ <laughs> ย้ายฝั่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ เพราะว่าอยู่ในพุทธมณฑล อยู่ในแอเรียแถวนี้นะครับ ไม่ได้ไกลนะครับ ปริมณฑลไม่ได้ถึงกับ ไปไกลนะครับ อันนี้ ก็เสร็จแล้วบางส่วนนะครับสำหรับงาน เก็บสายไฟ นะครับ สำหรับงานเก็บสายไฟบางท่านที่ซื้อรถมาใหม่นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เก็บสายไฟตรงนี้สำคัญมากนะครับ ซื้อมือสองมาบางทีรกรุงรังนะครับ เยอะแยะไปหมด พวกรีเลย์พวกอะไรเนี่ยนะครับ เราจัดให้ใหม่เลยนะครับนะฮะ จะเรียงไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ฟิวส์ใส่รีเลย์ไว้ข้างหลังแบตนะครับ สตาร์ท ปั๊มติ๊กนะครับ เริ่มกันใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องมีห้อยไว้ตามจุดต่างๆแถวนี้ นะครับ เมื่อก่อนนี้ห้อยไว้เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บออกไปหมดนะครับ แล้วก็ รถคันนี้มาไม่ได้เป็นฟรีปั๊มนะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งทำมาใหม่ก็เลยต้องใส่พัดลมเดิมเขาอยู่ ครับอนาคตอาจจะเป็นฟรีปั๊มนะครับ ตัวนี้ใช้ให้คุ้มค่าก่อนกับหม้อน้ำนะครับ เลยต้องมาใส่กล่องรีเลย์ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แปลง นะครับ อันนี้จะ รีเลย์พัดลมรีเลย์แตรนะครับ พัดลม ทั้ง high ทั้ง low แล้วก็มีแตรด้วยนะครับ แยกออกมาให้เลยนะครับ ส่วนนี้ blower นะครับ แยกออกมานะครับ blower เพราะว่าอยู่ในนี้อาจจะไม่รอดแล้วนะครับ ไม่นะครับ เพราะว่าสายไฟเก่า เนาะ เราต้องรู้ว่าอันไหนจุดไหนที่มันใช้ไฟเยอะนะครับ จะแยกรีเลย์จะแยกฟิวส์ออกมาให้นะครับ จะแยกฟิวส์ออกมาให้นะครับ นี่เขียนไว้เลยแอร์ นะครับ แล้วก็พัดลม นะครับ แยกออกมาให้จากกล่องตัวนี้นะครับ ไม่งั้นกล่องตัวนี้จะไหม้ ก็จะเสีย ไหม้แถวนี้ก็จะลามเข้าไปอีกนะครับ เป็นปัญหาต่อเนื่องนะครับสำหรับ รถที่อายุการใช้งานเยอะๆนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ อันนี้เราก็มาเจอนี่ครับ ระบบไฟ นะครับ ต่อจากขั้วกุญแจเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับไหม้ ชี้ให้ดูไหม้มันจะไหม้ตรงไหน เข้าไปแล้วไม่ออกเดี๋ยวนะฮะ เข้าไปแล้วไม่ออกไหม้จริงๆ ต้องงัด สักหน่อยละมั้ง เนี่ยครับไม่สมควรที่จะมาต่อ สายไฟต่างๆใส่กับสวิตช์นะครับเห็นไหมฮะ ขั้วไหม้ เนี่ยฮะ ขั้ว15ด้วย ไฟบวกนะครับ ก็คือเขาต่อจากตรงนี้แล้วก็มาผ่านพัดลม speed 1 2 3ของแอร์นะครับ อันนี้ไม่รอดนะครับจะบอกไว้ก่อนไม่รอดนะครับไหม้ แล้วก็ทำหน้า contact ตรงนี้เนี่ย ไหม้ทะลุมานี่พอเราบิดกุญแจ ตอนลูกบิดกุญแจมันก็บิดไม่โอเคนะครับบิดไปเนี่ยนะฮะ แตะไม่ค่อยสนิทแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้คือพลาสติก เนาะ นี่คือความเป็นจริงนะครับ สายไฟเยอะแยะ นะฮะ เก็บนะครับแล้วก็เปลี่ยน ไส้กุญแจไปใหม่แล้วนะครับแล้วก็ข้างหลัง สวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ใส่ speed ไปใหม่ ครับสำหรับงาน190นะครับเรามาเก็บสายไฟเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งคันเลยครับไม่งั้นผมไม่ ทำครึ่งกลางบางทีก็ มันอันตรายนะครับขอร้องเรื่องสายไฟเนี่ยผมไม่อยากทำครึ่งกลางๆนะครับ อยากให้ทุกท่านที่มาแล้วก็เข้าใจเราด้วยว่า มันคือถ้าเกิด มันกุญแจมาต่ออยู่ตรงนี้นะครับสายพ่วงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดมันไหม้มันก็ไหม้มาทั้งคอนโซลเลยนะครับไหม้ไปนู่นเลย ตั้งแต่กล่องฟิวส์ทั้งคอนโซลเลยสวิตช์แอร์เลย อันนี้มันจะสร้างความเสียหายนะครับ ถ้าท่านขับเองท่านมีความรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาทัน ถ้าไม่มีความรู้ล่ะครับท่านก็เปิดรถวิ่งหนีก็แค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ ครับก็ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เราก็พร้อมนะครับ ท่อไอเสียทำเสร็จแล้วท่อพักทำเสร็จแล้วคลัตช์ทำเสร็จแล้วระบบเครื่องยนต์เสร็จแล้ว นะครับเหลือ หุ้มสายไฟเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ อาจจะเอาปลอกมาหุ้มให้มันดูเรียบร้อยสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราได้เก็บสายไฟเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว เนาะย้ายถิ่น อะไรที่ อันนี้ลูกค้าติงมานะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับหรือจะให้พ่นสีก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขาเป็นอลูมิเนียมนะครับทำเป็นอลูมิเนียมให้เนาะ นะครับ ครับ อะไรไม่ดีก็ติงมาเลยนะครับ ครับ ก็จะส่งภายในอาทิตย์นี้แหละครับผม ใกล้เคียงแล้ว ลองเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องปั๊มติ๊กนะครับ มันจะมีรีเลย์ปั๊มติ๊กอยู่หนึ่งตัวนะครับ นี่นะฮะ ลูกค้าที่กลับไปแล้วนะครับมีอีกคันหนึ่งที่ยังมีปัญหาอยู่ก็เปิดแผงตัวนี้ออกมานะครับน็อตมี เนี่ยฮะ1 2 3ตัวนี่แหละครับแล้วก็ดึงออกมาเนาะ ดึงมาปุ๊บ ก็จะมีเขาจะยึดน็อตอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ เนี่ยฮะเขาจะยึดอยู่ประมาณนี้เนี่ย2รูนี่นะครับ อันนี้คือปั๊มติ๊กนะครับนี่จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ให้ท่านเกลียวปล่อยนะครับขายน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาทั้งตัวเลยทั้งขาอย่างนี้เลยนะครับ ออกมาแล้วก็ อยากรู้ว่าปั๊มติ๊กทำงานไหมนะครับ เบื้องต้นเราก็ง่ายๆเลยนะครับเอาสายไฟมา2เส้นนะครับ มันจะมีขั้ว15กับขั้ว87นี่15นี่จะเป็นไฟแช่นะครับ87ไฟ IG 87นี่จะเป็น ไฟออกไปที่ปั๊มติ๊กนะครับผม อันนี้ก็จะเปิดจะทำงานประมาณ3วิแล้วก็เปิดกุญแจทำงาน3วิแล้วก็ตัด เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันก็จะต่อให้ยาวๆเลยนะครับอันนี้คือรีเลย์ปั๊มติ๊ก safety ยังไงกรณีเกิด อุบัติเหตุเกิดอะไรนะครับ เราเปิดสวิตช์ on อยู่เครื่องยนต์ดับน้ำมันจะไม่พุ่งออกมาจากท่อน้ำมันนะครับที่คือข้อดีนะครับ นี่ทำไมต้องมีรีเลย์พวกนี้นะครับ ตรงนี้เรามาดูขานี้นะครับ ขานี้จะเป็นขาที่ มันจะมีหมายเลขบอกนะครับ มีทั้งหมด12ขานะครับ หมายเลข1ก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว ต้องใส่แว่นแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ1 2 3 3 4 5 6มันจะสลับไปสลับมานะ7 7 8 9 10อะไรนะ7กับอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ7กับ7กับ9ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะสองขั้วนี้นะครับผม ก็นับจากอันนี้ขั้ว11เนาะนี่12อันนี้ก็10 10เอ๊ะทำไมนะมันนั่งนับกันยังไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ ขั้ว7กับขั้ว9นะครับติดกันนี้นะครับผมมาสีแต้มๆไว้ให้นะฮะ7กับ9ค่อมสายไฟใส่กันอย่างนี้นะครับ พอดีอธิบายไปนิดนึงนะครับเอาสายไฟจิ้มเข้าไป นะครับจิ้มเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ เนี่ยพอเปิดสวิตช์ปุ๊บ นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ ปั๊มที่ก็จะทำงานนะครับถ้ากรณีรีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ แก้ไขได้เบื้องต้นนะครับผม เนี่ยฮะ ทำให้ดูแล้วนะครับผม เพราะว่าเห็นบางท่านว่าเหมือนมันสตาร์ท เช้าๆหรือว่าไปจอดไว้นะครับเพราะบางทีรีเลย์ตัวนี้อาจจะเสียก็เป็นได้นะครับผม เนาะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อส่วนแผงตัวนี้นะครับอันนี้ทำเป็น ไม้ให้นะครับแล้ว อยากได้เดิมๆตัวนี้ผมได้มามันเป็นสีดำนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ เป็นสีดำ นะครับ ยังไม่ได้แกะจากถุงพลาสติกเลยนะครับ ก็เลย กะว่า จะเป็นพ่นสี เดียวกับ แผงประตูให้นะครับผม จะต้องไปซื้อสีพลาสติกนะครับสีที่เกาะพลาสติกโดยตรง นะครับไม่รู้ว่าจะถ้าไม่มีก็ใกล้เคียงนะครับผม อันนี้คือรายละเอียดของงานนะครับ อ่ะในห้องเครื่องนะครับ มีอะไร จะเพิ่มเติมก็บอกมานะครับผม นะฮะ ดู ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ